อ่ะ นี่เป็นประตูทางเขาเนาะพี่น้องอันนี้เป็นกฐินเพิ่น กำลังเข้ามาแล้ว มันเป็นเสียงเพลงอ่ะไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องรีบเดินออกก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงอาจจะเอาไปเฮ็ดคลิปช็อตด้วยพี่น้องนะคะบ่มั่นใจว่ามันจะผ่านหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า คันเปิดเพลงในอ่า เปิดเพลงในไอ้ ในขบวนน่ะมันมีโอกาสติดลิขสิทธิ์หลายเพราะว่า ถ้าเป็นอ่า เสียงสดๆอ่ะจะผ่าน แต่ถ้าเป็นลิขสิทธิ์มันมันจะมีเสียงเพลงไง นี่เป็นบริเวณวัดเด้ตะกี้ก็มีเห็ดปวกเกิดด้วยพี่น้องนี่บริเวณนี้ให้หอมมาเก็บเก็บเห็ดอยู่นี่เดี๋ยวขบวนเพิ่นกำลังลังเข้ามา เพิ่นกำลังกวาดฝ้อยกวาดถนนกวาดหนทางเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเอาบริเวณวัดเข้ามาให้พี่น้องได้รับชมก่อนนะคะ หมู่พวกเพื่อนฝูงนี่ผู้เฒ่าเพิ่นก็กำลังลังมา จ้าจ้า อ่า กาแฟแก้วหนึงยังบ่เย็นก็เลยย่างหนีกาแฟมา เดี๋ยวสิกลับไปกินกาแฟหมู่เพิ่นสิเกะกะกาแฟ อันนี้นี่ นี่อ่ะเพิ่นเฮ็ดต้นเงินเนาะ
เออเอออันหนึ่งสองสาม
อันนี้คนถ่ายอ่า
สองสามน่ะ
น่ะเพิ่นได้ต้นเงิน
เอา แอมเอ๊ะสิเข้าไป
อ่ะ
เออเออ
ถ่าย YouTube อยู่ถ่าย YouTube อยู่ ถ่ายวิดีโออยู่
เดี๋ยวได้นี่จะเข้าน้องหน่อยมันสิเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีหลายคลิปอยู่
เออเอายืนยืน
เดี๋ยวเราจะมีหลายคลิปอยู่เดี๋ยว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 เฮ็ดคลิปสั่นเนาะ
มาเดี๋ยวคนไทย
มาเน็ต
มาจับต้นกันนะแม่ต้นเงินอยู่บ่ แล้วจะถ่ายคลิป เอาเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่วัดก็ได้ เดี๋ยวไปถ่ายตอนพุ่นก็ได้ กาแฟกับวันไหนถ้าแตกจะเข้า โอ้ยเบาบ่มวนค่ะโอ้ยหยาบคายขออภัยขออภัย อันไปฟ้อนเนี่ยเข้าเจ้าว่าไปฟ้อนให้เข้าเจ้าเนี่ย ผู้ใดฟ้อนเป็น หาคนฟ้อนหาคนฟ้อน หอมขอหอมเดี๋ยวลูก ได้แล้วบอลูกสิ้นนะ
หาโดนมาสั่งก็บ่ได้อีหลาบ่ได้เลย
ฮะมาพี่มาพี่มาเอาพี่
แล้วหนูต่อแล้วมัน หนูก็เลย
มาเอานะแม่โซ่พี่มาเร็วๆ มาพี่มาพี่มาหากันเนี่ยพี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปั่นเนาะ มามาต่อคิวกับแม่หน่อยสิข้าวหอม ข้าวหอมหอมมาเอาน้ำสองหอมนะมาเอาน้ำ มาเอาน้ำกับแม่หน่อยนี่มะ โอ้ยซิมมันกันนะจะแก้ว
หยิบเลยจ้า โค้งมาก็ยังได้กินอยู่
ซิมได้บ่นี่ สลาลูกข่อยร้านข่อยว่าไปถ่าลูกศิลโดนบ่ได้กินอ้าวลุงเอามาเอามาเอานี่มาเอาน้ำนี่บ่ต้องเอา ไหน
หนูวางไว้กับอินนี่
วางไว้ไม่ได้กินเลยนะลูกเดี๋ยวมันจะหายเอาเอาน้ำหอมลูกหอมไปให้ยายทวดกินน้ำลูกไป โอ้ยยายกับเมื่อย <laughs> ยายกับมีแต่ยางเบายายกับเมื่อยอือ พาไตให้พ่อใหญ่มอบให้แล้วเมื่อกี้นี่อัน ว่าสิมาถ่ายคลิปสั่นบาร์บีคิวแต่ว่า บ่ทันถ่ายแต่ว่าถ่ายบรรยากาศอันกฐินกำลังแห่เข้ามา ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังถือผ้าอ้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เพิ่นกำลังเข้ามาใกล้ฮอดแล้วยาย เอาให้หอมหอมหน่อยเนี่ย หอมเส้นกลางไปทาจังได้ก็บ่ได้กินลูกชิ้นโดนหลายพะนะไปสิไป หอมนั่นนะหอมน้อยๆนั่นน่ะ
มันนั่น
เอาให้มันจะถ้วยนะ
เขาอุ่นเขาอุ่นใหม่อยู่บ่ทันได้ฮอด เอาเลยค่ะ มันอยู่ไสอยู่ไส
ข่อยเมียแหบแหบอยู่ข่อยย่างเบ้าพูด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 ให้หน่อย
มาแจกที่ไหน
ไปเอาข้าวกรอกวางไว้เลยย่างไปเอาข้างหลังให้หน่อยนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดี
ไปไป
ไปเอามาให้เพิ่นเนี่ยอันเจ้าของอันว่าสิมากินกาแฟ
อ่าหนึ่งแม่อ้อยข้ากินอยู่ไหวอ่าหนึ่งเออนั่นแหละเธออ่ะ หนึ่งสอง
คือขม
หนึ่งสอง สวย อ่าหนึ่งสอง สวยงามเดี๋ยวส่งให้
มันร้อนอยู่บ่มันเย็นอยู่ซั่นบ่ มันเย็นอยู่บ่ เอานี่เด้คือหยังนี่ โอ้ มันบ่ทันสุกหมายความว่ามันเย็นอยู่ลูก
ไปที่แม่
มันเย็นมันเข้านี่นี่
เหรอก็คือมันคาวใช่ไหม
ไปแล้วก็นึงเออ ใช่
ถ้าถ้ามันเย็นมันข้าวเนาะเดี๋ยวลูกมันข้าวอยู่อย่าฝ่าข้าวนึงให้มันสุก
อายขึ้นก็ลวกแป๊บหนึ่งได้แน่นอน
เอาไปเอาเตาแก๊สเข้ามาอีกเตานึงเร็วๆไปขี่ซาเล้งไปเอาเตาแก๊สมาอีก ไปเอามา
ขายดีๆนะคะ
เอาเว้าอยู่ได้เดี๋ยวนี้ทายอยู่ได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็เว้าอยู่ได้ เต็มเป่าอยู่ได้เดี๋ยวนี้
มันเย็นโซโล
นี่เต็มท่าอยู่นี่เต็มกล้องอยู่นี่เต็มกล้องอยู่นี่ ได้หานาทีแล้วตอนนี้ทายทายไอ้ทายลูกชิ้น มันยังไม่สุกลูกมันเย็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 นน้ำแข็งอยู่มันยังเย็นเย็นน้ำแข็งอยู่ ให้มันห่วยห่วยขึ้นก่อน
ได้อยู่ลูกได้อยู่ได้อยู่แต่ว่ามันเย็นอยู่ไหมลูก
อันเขาบอกเกี่ยวกับข้าวเหรอ ข้าวเดียว
เขาบอกจากข้าวเดียว
อันอันนี้จีข้าวเหรอคะ โอ้ข้าวจีตัวนี้ ของแท้ตัวนี้ ของแท้ของแท้ข้าวจีข้าวจี เอาคิวอยู่ทางซ้ายหรือทางขวาแม่ คิวอยู่ทางไหนคะ ทางพุ่นบ่
คิวอยู่ทั้งแก
แก่แล้วค่ะคิว
คิวอยู่ทั้งแกคิวอยู่ทั้งแก
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิได้กินน้ำหมูสั่น
พี่น้องมา
เอาสั่นยืนยืนยืนเฝ้าก็ได้ดอกนะเอาหาผลิตตนนั่น อ่ะอันนี้อันนี้เป็นบุญ
เจ้าลืมเจ้าลืมบอกไปบ้านคอยคอยใส่ไปวัดพระอาจารย์ต้อมเสียจ้อยไหมจะเสีย
นี่ยัง หมวกข่อยลืมไปบ้านเจ้า
เป็นเสียเสียแล้ว
ข่อยว่าอยู่หมวกข่อยเสียไม่ใช่
เสียเมื่อวานเด้อเมื่อวานไป
โอ้บ่เป็นหยังข่อยข่อยเฮ็ดบุญในบ้านพระพระอาจารย์ <laughs> ข่อยก็ซื้ออยู่หั่นล่ะ
บอก
เออ
ที่นี่ บัตรได้พาแล้วก้มหาหมวก
ข่อยว่าอยู่หมวก
เหลือแต่ผม
สิ
หมวกก็ได้ แต่ก็ใครอยู่ได้พาอยู่
ได้อยู่บ่
ไปไปสอง
โอเคโอเค อันกฐินมาแล้วเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังหาคนฟ้อนอยู่ ผู้ใดอยากฟ้อนไปฟ้อนรับกฐินเพิ่นแหน่เพิ่นเพิ่นบอกว่า
คนเอาอย่างแ
เพิ่นกกำลังกวาดถนนหนทางเข้ามาแล้ว ผู้ใดอยากไปฟ้อนไปฟ้อนใส่งานเด้อ
คนเอาอย่างแน่
ก็นั่นเดี๋ยวตู้เคียงเสียงคุณ
คือข่อยไปถ่ายใกล้บ่ได้มันติดลิขสิทธิ์ข่อยต้องยับเข้ามาทางในเพราะว่าเสียงเพลงมันเข้ากล้องบ่ได้ นี่นี่นี่เป็นบริเวณวัดเขาเด้อพี่น้องนี่เป็นบริเวณวัดเนาะนะคะ เป็นบุญของบ้านดงประเสริฐของเฮาเพิ่นมีเจ้าภาพใหญ่เมื่อคืนนี่ไปถ่ายเบิ่งหมอลำจะออกมาเบิ่งหมอลำบ่ ม่วนบ่สนุกสนานบ่
ถ้าเผาร้านจะซื้อ
บ่โอ้ยฉันไปถ่ายสามสี่คลิปลงค่ะ สวยงามอลังการแดนเซอร์สีเหลืองค่ะ ชุดสีเหลือง
ไปพ่อได้ชุดเขียว
อืมชุด เอ่อข้าวจี ข้าวจี ย่างสมัยตะกี้นี่พากันเฮ็ดอยู่บาดนี้มันเมื่อย เลยเฮ็ดลูกชิ้นแทนนั่นกองสุโกอยู่นั่นพากันเฮ็ดลูกชิ้นนั่นแต่ว่าลูกค้ารอว่าลูกชิ้นมันบ่สุกบ่ทัน มันอ่อยห่วยๆอยู่แต่ว่ามันสุกบ่ทัน บ่แม่นได้แล้วบ่เธอ
โอ้ย ก็อุตส่าห์หันหลัง
ฮะ
อุตส่าห์หันหลัง
หาหน้าที่พักเบรก
โอ้ยอะไรอะกินอะไรอะลูก ส้มตำ
จับเลยตัว
นั่นน่ะ
ให้จับ
มันกำลังลังเขามา
นี่แม่กล้วยกล้วย
ฮะ
ตามมาคุ้ง
ขอยางเนี่ยเสียนนึง ยางอยู่ไสล่ะคะมียางบ่ โอ้โอ้นี่เด้นี่เด้เอาเอา
ของอะ
เอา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 นี่ ไปหันได้ <laughs> เดี๋ยวจัดเลย ไปไปเดี๋ยวจัดเลยกำลังถ่ายวิดีโออยู่ <laughs> ยังกับแก้ม <laughs> แก้มแหม่ม พี่ข้าวหอมไปเดินอยู่ที่ไหนไม่รู้ ไม่เห็น ไม่ไม่ฉันเจ็บท้อง กินอาหารบ่ได้อันฉันกินทอดอันต้มไก่มาแล้ว อ่ากำลังเข้ามาแล้วก็จินกันเข้าเจ้าหาคนฟ้อนอยู่ไปไปเปลี่ยนชุดออกไปฟ้อนเร็วๆคนหนึง ไปฟ้อน <laughs> เพื่อนสาวไปฟ้อน
ก่อนนี่แรงเด้เอ้ย
แรงเลยบ่อุ้ยเอิญเฮาเจหยาบคาย
เพื่อน
นี่
หัวลุงน่ะ
เอาเอาเอาเดี๋ยว
เฮ้ยแก เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมูพวกขา
เว้ามันมวน
บอกบ่ม่วน
พี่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 ไม่ได้ถุงพี่
เอาละเอาละ ป้ามันสิบ่ทันเขาเปล่า โอ้ยกูไปทั่วทัว โซ่พวกนี้มันโซเลกันยังวะ พวกนี้มันโซเลยังกันบ่ล่ะ
แม่ก่อนแม่ก่อน
กิน เออเอา
ใส่รถ
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ ต้นเงินคุณยายคนสวยอยู่จะไม่ออกวัดเฮา
เออผู้ใดเอาน้ำเฮีย
มาสิถามข่าวเพื่อนสาว
อ๋อมันไหนจะดากเจ้าด้านนั่น
จ้าเออเออ
ผู้ใดผู้เฮ็ดเนี่ย
หมู่บ้านเนี่ยกำลังถามข่าวเพื่อนสาวอยู่ยายต่อยเพิ่นลดลงโอ้ย ให้พญาเชนถือ ยกให้พญาเชนถือแล้วเจ้าของจะเป็นผู้ถ่ายรูปให้
กินคักเลย
มาแล้วกำลังลังเข้ามาแล้ว
อะไรนี่ใครนี่
โอ้ยนอนอยู่บ้านบ่ได้มาเลยมีต่อยเดี๋ยวนี้
แม่นไม่ยนางลม
เออได้ยินอยู่ว่าเห็นแม่ยายนางล้างแผล โอ้ย
เอาลงไป
เป็นก็เป็นมือกฐินเนาะมาสนอกว่านั่น เป็นก็เป็นใช่กฐิน
ผู้ใดเป็นหยัง
ยายต้อยอันขี่จักรยานล้มยายเปิ้นพอเจ้าของเพิ่นเวียนออกจากร้านแล้วล้มไปยิบเจ็ดเข็มเลือดออกซะอยู่นี่
เมื่อหันว่าแอม
ทางมังแม่นุชขายอันผักอันซ้อยแม่ตื้อนั่น
แต่ว่ามื้อใด
มือบ้านนี่แหม่ผู้ข่อยกระทั่งยากยากจักสิเอาหยังแหน่จักสิเอากฐินจักสิเอาคนป่วย เออ เลยได้นั่งเฝ้าเฮียนอยู่บัดที่นี่
เรียนนะ แม่นหมองใดจักรยานบ่
จักรยาน จักรยาน
แล้วพัฒนา
เวียนจักรยานออกจากหลานว่าบอกเปิ้นขี่ขึ้นมาย่าน
แล้ว
ตื่นหลาน
ล่มอยู่ไสบัด
ข้างแม่ตื้อมองแม่ตื้อขายผัก
อ๋อมองที่
ข้างเฮียนแม่ตื้อนี่มองมองหัวมุมนี่ละ
มันสิเป็นหยังล่ะบัด
สิไปเพาะบุญนี่ละ ซ่องกันยังค่าเลือดกันยังเต็มอยู่ เลยให้เขาไปเพาะให้แล้ว
บุญพลาด
ไปเพาะบุญน่ะล่ะเลยรถล้มก่อน
เราอยู่เราอยู่บ้านทง
นอนอยู่ห้วนเดี๋ยวนี้ยายไปล้างแผลหยิบเจ็ดเข็ม <laughs> เจ้าก็มาเป็นมือกฐินเนาะเลยพญาแค้นเป็นผู้มาทั้งบุญบ้านเมืองไทยทั้งบุญบ้านเฮา
เห็นตะเกียบถือสองอันหั่น เพราะว่าอยู่
เออให้พ่อใหญ่มอบเลยเพราะว่าเขาแม่รถล้ม ก็เลยว่า
ลอยนี่
ยกให้พ่อใหญ่
น้ำรถแกเห็นแต่เป็น
ตามมันก็เลยไปเลย
เราก็แต่สิเสียใจแล้วมาสี่เดือนนี่มันเป็นเป็นมือกฐินน่ะนะเรามาเฝ้าวัดอยู่นี่สี่เดือนนี่แล้ว <laughs> เรามากวาดวัดซุมือ
ปีแล้ว
เรามากวาดวัดอยู่สี่เดือนนี่แล้วเอาเราอยู่วัดน่ะนะตะลิตวนแล้ว เอาเอามาเป็นอย่างดอกแล้วเดี๋ยวมันกำลังแห่เข้ามาแล้ว ปัญหาคนฟ้อนอยู่เด้อผู้ใดอยากฟ้อนไปฟ้อนรัดนะ ไปแม่ยายผู้ใดอยากฟ้อนไปฟ้อนรัดแน่มีแต่ผู้ใส่สูทงามๆ
ยายก็สวย เอาเดี๋ยวได้บูชาก่อน ไปไป ไม่ดิดอกนี่แหละครับ เออดีดีเดี๋ยว
อันนี้เป็นเป็นบูชาผ้าไตรนะคะ พอดีให้ให้ตาเข้ามาแล้ว <laughs> ไม่รู้ถ่ายรูปมาซื้อ พอดีให้ตาเข้ามาอ่า มา มาอ่ามาบูชาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คนลงบัญชีให้แล้วเนาะเพราะว่าลงซื้อไปแล้วนะคะ นี่เป็นจุดบูชาผ้าไตรกองอำนวยการเด้อพี่น้องนะคะนี่กลุ่มของคุณยายบ้านเฮานะคะ เป็นงานของเฮานะคะ นี่ก็ของใหญ่เนาะนี่ต้นเงินเนาะนะคะ นี่ก็คือพระอาจารย์ใหญ่พระประธานใหญ่ของเฮาอันนี้ต้นเงินเพิ่นพี่น้องคืองามเถอะละอุ๊ยสิบสามนาทีละ เดี๋ยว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 ขอถ่ายรูปคลิปสั้นเดี๋ยวเด้อพี่น้องนี่ต้นเงินเพิ่นคืองามเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่กลุ่มของน้องข้าวหอมนี่ ใส่หมวกอยู่นี่ หนูหนูไม่เอาหมวกใส่ก็ได้ลูกมา หนูไม่ใส่หมวกก็ได้มา
ตอนนี้คะ หนูฝากกระเป๋าไว้กับตาเคน
ตะเคียนไปได้ยัง เอ้าบลา บลาไม่มีบลาเมื่อนี่ เนี่ยมาแล้ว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 
หลายป้อยน้อง
กำลังมาแล้ว
ที่โตนน้องที่โตนน้อง
ไปฟ้อนไปฟ้อนเขาเจ้าว่าหาคนฟ้อนให้แน่ว่าซั่น ไปฟ้อนไปฟ้อนผู้ใดฟ้อนงามๆนั่น สิลือยืนรัดท่าอยู่นี่ล่ะให้พ่อใหญ่มอบผ้าไตรให้แล้วเรียบร้อยแล้ว บ่เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เพราะว่ามันมันมีแต่เสียงเพลง ได้สิบสี่นาทีนะคะ